สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 7 นะคะ วิ่ง 3 แล้วก็วิ่ง 5 นะคะ ก็จะออก 76 นะคะ แอดก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะก็จะเข้าแต่ 0550 นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะสำหรับ 50 นะคะ ตัวเป็นเข้าชุดตัวรองนะคะไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 6 วิ่ง 6 แล้วก็วิ่ง 4 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 5 นะคะ แอดก็จะให้ 5005 5115 5335 แล้วก็ 5445 นะคะ ส่วน 6 นะคะ แอดก็จะให้ 6006 6116 6336 แล้วก็6446นะคะ สำหรับ4นะคะแอดก็จะให้4004 4114 4224แล้วก็4774นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ5นะคะแอดก็จะชอบ51นะคะกับ53นะคะ50กับ54ก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับ6นะคะแอดก็จะชอบ63กับ64นะคะ60กับ61ก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับ4นะคะแอดก็จะชอบ42 42กับ47นะคะ40กับ41ก็เป็นตัวรองเช่นเคยนะคะลองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้55 66แล้วก็00นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้251 964 747 แล้วก็542นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองอีกทีนึงนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะก็จะมี 5115 5335 6336 6446 4224แล้วก็4774นะคะ55นะคะงวดนี้นะคะชุดตัวเบิ้ลนะคะจะดึงมาเป็นชุดตัวเด่นนะคะ สำหรับชุดตัวรองนะคะ ชุดตัวรองก็จะมี5005 5445 6336 6446 4224แล้วก็4774นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุดตัวเด่นชุดตัวรองนะคะชุด3ตัวชุดเบิ้ลแล้วก็ชุดรวมนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ